ไม่โดน
ปังแรงๆดี <laughs> งำงำงำอ้าปากสิพี่ฮิปโป บอกพี่ฮิปโปอ้าปากสิ
พี่ปวดปาก
พี่ฮิปโปกำลังเคี้ยวอยู่ พี่ฮิปโปอ้าปากเร็ว เอาเร็วเอากล้วยมา กล้วยมาเร็วเร็วไอ้
โอ
ปลาเร็ว
้
ขว้างเร็วดิพี่เขารอนานแล้ว เอาดิขว้างสิ โอ้ขว้างไม่โดนอ่ะน้องขว้างไม่โดนอ่ะ นี่ป๊าป๊าขว้างลง
พี่โปพี่
มัมมัม
ไหน
ว้าว
ไม่ได้เลย
<laughs> หมดแล้ว <laughs> หมดแล้วดิ
โอเค
<laughs>